ครับ สวัสดีครับนะสำหรับท่านที่ได้สั่งจองเสื้อยิงปืน Tactical for Life ไว้นะครับนะในรอบที่สองเนี่ยนะครับก็ได้ส่งไปเรียบร้อยนะครับหวังว่าทุกท่านคงจะได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็เป็นการเปิดรับจอง pre-order มา สอง รอบแล้วนะครับ รอบแรกนะช่วงต้นเดือนมกรานะครับก็สามร้อยตัวนะครับ รอบที่สองในช่วงเดือนกุมภานะครับก็ส่งไปแล้วประมาณ สองร้อย ตัวนะครับนะก็มีผู้ที่สนใจนะครับไม่ว่าเป็นทั้งศิษย์เก่านะครับ แล้วก็ไม่ใช่ศิษย์เก่านะครับ ก็อยากจะสั่งซื้อก็เรียกเรียกว่าเปิดรับจองนะแล้วก็ได้จำหน่ายให้กับทุกท่านนะครับสำหรับตอนนี้นะครับนะผมได้ทำการสั่งมาไว้นะครับสต็อกไว้เลยนะครับ ก็คือพร้อมพร้อมส่งนะพร้อมขายนะครับไม่ต้อง pre-order แล้วนะครับนะพร้อมส่งทุกวันนะครับมีทั้งหมด สี่ แบบนะครับสำหรับเสื้อ Tactical for Life นะครับแบบที่หนึ่งนะครับก็เป็นแบบคอกลมแขนสั้นนะครับราคา หกร้อยห้าสิบ นะครับราคาพร้อมส่งนะครับก็มีทุกไซส์นะครับลองดูตารางไซส์ได้นะครับ คอกลมแขนสั้นนะครับหกร้อยห้าสิบ แบบที่สองนะครับแบบที่ผมใส่อยู่ตัวนี้นะครับเป็นแบบมาใหม่นะครับแขนยาวคอกลมนะครับผมชอบ เอาไว้ใส่โดดร่มไว้ใส่ดำน้ำไว้ใส่ ยิงปืนอะไรอย่างนี้นะครับก็คือเป็นความชอบส่วนตัวนะก็เลยลองลองทำมาไว้ใช้ด้วยนะครับแล้วก็ท่านที่สนใจก็สามารถซื้อได้นะครับมีทุกไซส์นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับสำหรับคอกลมแขนยาวนะครับแบบที่สามนะครับเป็นคอซิปแขนสั้นนะครับก็จะมีซิปแล้วเป็นคอตั้งครับแขนสั้นนะครับราคา แปดร้อยห้าสิบ นะครับแบบที่สี่นะครับเป็นคอซิปแขนยาวนะครับราคา เก้าร้อยห้าสิบ นะครับมีทั้งหมด สี่ แบบนะครับเรื่องไซส์นะครับก็สอบถามที่แอดมินได้นะครับว่ามีไซส์ไหนบ้างนะครับบางไซส์ก็ไม่มีนะพวกไซส์ใหญ่เช่น สอง เอ็กซ์ แอล ขึ้นไปเนี่ยไม่ได้สต็อกไว้นะครับมีเฉพาะไซส์ที่ทั่วๆไปนะครับเพราะนั้นท่านลองเปรียบเทียบไซส์และลองดูไซส์ที่ที่ท่านชอบนะครับที่ผมใส่อยู่เนี่ยนะครับผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับหนัก หกสิบเจ็ด นะครับผมก็จะใส่ไซส์ S นะครับชอบแบบพอดีตัวนะครับเสื้อมันเป็นทรงแบบ เข้ารูปนะครับแต่ไม่ได้ไม่ได้รัดรูปนะครับถ้าใส่หลวมๆไปเนี่ยแล้วแต่บางคนชอบนะครับแต่ผมไม่ได้ชอบใหญ่ๆผมชอบใส่แบบ พอดีตัวนะครับผมก็จะใส่ไซส์ S นะครับเพราะนั้นท่านก็ลองดูนะครับเวลาที่มาเรียนยิงปืนแล้วก็ดูที่รูปที่รับใบประกาศกับผมเนี่ยเทียบหุ่นกับผมดูนะว่าว่าท่านจะใส่ไซส์ไหนนะครับก็ก็ก็ลองเลือกให้ให้ชอบตามความต้องการนะครับนะก็เป็นเสื้อเกรดดีนะครับนะเรียกว่าทำมาขายให้กับศิษย์เก่านะครับหรือไม่ใช่ศิษย์เก่าก็ซื้อได้นะครับเกรดดีเกรดพรีเมียมนะครับเนื้อผ้าดีนะครับบางเบานะครับมีแถบข้างนะครับสำหรับระบายความร้อนนะครับนะแล้วก็ใส่สบายทั้งวันนะครับลื่นนะครับสีสันอะไรคมชัดนะครับนะก็เป็นดีไซน์เรียบๆนะครับก็ทำมาให้กับ ผู้ที่สนใจนะครับใครสนใจก็สั่งซื้อมาได้เลยนะครับส่วนคอร์สเรียนยิงปืนนะครับตามตารางสอนก็ยังมี กำหนดไว้เหมือนเดิมนะครับใครที่สมัครไว้แล้วนะครับก็เดี๋ยวได้พบกันนะครับในทุกจังหวัดนะครับทั่วประเทศนะครับแล้วพบกันครับ